อยู่ๆก็เลี้ยวเนี่ยนะ ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะ บ้าเปล่า ก็พี่จะเลี้ยวไม่เปิดไฟเลี้ยวเหรอพี่ ก็ผมอยู่เลนตรงกับพี่อะแหละพี่ไม่อยู่เลนซ้ายจะเลี้ยวอ่ะ หาไฟเลี้ยวให้วะ